โอ้ยเหยียบหางมัน <laughs> งู งู งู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 เหลือม ไปไหนเนี่ยงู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  งูเหลือมงูหลามครับพี่น้องเนี่ย ไปละไปละไปละ โอ้ยเกือบรถเหยียบ นิดเดียวเอง โอ้เข้ารูไปแล้ว โอ้หางมันถลอกไปหน่อยนึง โอ้เข้ารูไปแล้วครับเข้ารูไปแล้ว แท็กซี่นึกว่าเรา เปิดแฟลชนึกว่า เราเรียกแท็กซี่จอดที่แท้ได้ไม่เห็นงู แม่งูเข้าไปรูแล้วเข้ารูไปแล้วรอดไป ดีนะรถไม่เหยียบตรงหัวมันพี่น้อง อ๋อมันมาฝั่งนี้ นี่ มันมีสองตัวครับ เพราะตัวเดียวนะมันออกมาตัวโน้นมันเลื้อยมาฝั่งนี้ต่อ เนี่ยมันเลื้อยแล้วเลาะตรง barrier มาครับตอนนี้ งูครับงู โอ้มันโดนเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เหยียบตรงหางมันนะครับ มันก็เลื้อยข้ามไปฝั่งโน้นนะครับตอนนี้มันอยู่เลาะๆตรง barrier ครับตอนนี้ มันเลื้อยเข้าไปข้างในดีครับ ถ้าออกมารถเหยียบแน่นอนฉะนั้น มันอยู่ฝั่งนี้มันจะเลื้อยข้ามไปฝั่งโน้นเนี่ย รอดไปได้ไงเนี่ย รถเหยียบหางมันแฉลบหน่อยน่าจะเจ็บอยู่ เลื้อยเข้าไปตรงเกาะกลางนะครับตอนนี้เกาะกลางหน้า โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ อ๋อนอน หายไปไหนล่ะอยู่ข้างในอ่ะดีแล้วอยู่ข้างในครับไม่ออกมา อยู่ข้างในอยู่ครับตอนนี้อยู่ข้างในอยู่ข้างในครับตอนนี้ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ